เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกขายครับคันนี้ Toyota วีออส ครับตัวพิเศษ Ivory ครับภายในสีครีมลายไม้เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเป็นตัวพิเศษนะครับรถเดิมๆห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆครับไม่มีรอยชนหนัก รอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบ ห้องโดยสารสะอาด เบาะไม่ขาดครับทั้งข้างหน้าข้างหลังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน สมบูรณ์ครบพร้อมใช้ได้เลยครับสีสันก็ยังสวยเงาฉ่ำ สวยเงารอบคันเลยเดิมๆบางๆครับไม่มีชนหนัก ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย พิกัดดูรถอยู่จังหวัดอุบลนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุบลในราคาเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นช่วงล่างแน่น สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ